ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ อย่าได้ไหมนะครับผมคอนเทนต์นี้นะครับผมบ่งบอกถึงโชคชะตาของท่าน นะครับในโชคชะตาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น บอกได้เลยว่ามันมีอะไรทำให้ท่านเข้าใจผิด นะครับดวงชะตาเราต้องทำนายทางด้านบวกก่อนนะครับผมชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มันอยู่ในเกณฑ์ชะตาของเรา เราต้องเชื่อไปตามนี้ก่อนนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่มันมีข้อบทพิสูจน์นะครับผมทำให้ท่านเข้าใจผิดก็ได้นะครับผมกำลังจะดีกำลังจะปังกำลังจะรุ่งโรจน์ทำไมมันถึงกลับเป็นอย่างนี้ The Tower เกิดขึ้นในโชคชะตา เราแวดระวังนะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับความสุขความเจริญ ความสุขสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงิน มันกำลังจะเข้ามาอยู่ดีๆ มันก็หักขั้นกลาง นะครับผมเขาเรียกว่ามันเกิดขึ้นกับคนเยอะแยะมากมายนะครับผมกับคนที่ดวงชะตายิ่งใหญ่ ดวงชะตามีบารมีนะครับ อย่าดูถูกตัวเองครับก่อนแรก นะครับผมไม่ได้เด็ดขาดนะครับผมดวงชะตาเรายิ่งใหญ่ แต่ว่าเราจัดแจงต้องระแวดระวังตลอดเวลา มันพร้อมที่จะเข้ามาประหัตประหาร พร้อมที่จะเข้ามาเสียบ พร้อมที่จะทำให้ท่านพังพินาศนะครับ ท่านเอาอยู่หรือไม่ นะครับ แน่นอนครับในโชคชะตาจะต้องมีโชครางวัลนะครับ รางวัลใหญ่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะตกถังข้าวสารมรดก เงินทองเข้ามาเป็นก้อนใหญ่ มันต้องมีอยู่แล้วสายเรานี้ นะครับผมแต่ว่าโชคชะตาบางช่วง มันพร้อมที่จะเข้ามาประหัตประหาร สังเกตกับสื่อเรื่องราวต่างๆนะครับลางบอกเหตุก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเป็นอย่างมาก ที่ในโชคชะตาของท่านที่เข้ามานะครับผมพอเข้ามาแล้วทำอะไรให้ท่านเกิดขึ้นนะครับผม ท่านอย่างงองแงกับปัญหาเหล่านั้นนะครับผมเข้ามาให้สังเกต นะครับ ใจจดจ่อกับเรื่องราวต่างๆนะครับ ดูซิว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันมีอะไรมาบ้าง นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียง ตูม เสียงกอกแกกเสียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้ออะไรต่างๆนะครับผมอย่าไปแตะต้องอะไรทั้งนั้นนะครับผมในโชคชะตานะครับผมมีเรื่องราวต่างๆ เรื่องดีเข้ามาในชะตาชีวิต เงินทองประสบความสำเร็จไหลมาเทมามีผู้นำพามาให้ นะครับผมเขาเรียกว่ามันสบายอ่ะ นะครับผมมันมีใครบางคนเข้ามาให้ มันมีโชคลาภเข้ามา มันมีอะไรบางอย่างที่เข้ามา บางคนเขาเรียกว่าเข้ามาตลอดชีวิต นะครับ อย่าดูถูกกับเรื่องราวบางเรื่องที่มันฟังดูแล้วเวอร์ไปนะครับเขาเรียกว่าถูกกัน9งวดติด นะครับเข้ามาตลอดชีวิต แต่ว่าทำไมเราไม่มีครับ ผม ท่านไม่ใช่ไม่มีครับ แต่ว่าท่านโดนขัด นะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ขัดท่านอยู่ท่านสังเกตกันเอาเองนะครับในโชคชะตามันรุ่งโรจน์แสงทางโค้งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับพอสมเด็จขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะได้อะไรบางอย่างได้เข้ามาโดยง่าย และได้ไปตลอดด้วย แต่เมื่อถึงเวลาท่านจะต้องเอาให้อยู่นะครับผมมันเหมือนกับมีอะไรมาขัดนับดวงใหญ่ที่ขัดทำให้ดวงท่านร่วง นะผมแต่ว่ายังไงอย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกจริงๆเป็นความมั่นคงนะครับผมแต่ว่ารูปบ่งบอกถึงว่าไม่มั่นคงครับเราต้องเชื่อไปตามรูปก่อนนะครับผมความมั่นคงทุ่งข้าวเหลืองอร่ามไม่เห็นทุ่งข้าวแล้วนะครับผมด้านหลังเป็นนะครับผมความมั่นคงนะครับผมมันเกิดความโศกเศร้าเข้ามาบางช่วงก็แปลว่าเราได้มา แต่เอาไม่อยู่ เงินเข้ามาเต็มเลย นะครับผมเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะมีความสุขสมหวังดังใจหมายรวยรวยรวย นะผมแต่ว่าทำไมมันไม่เป็นตามนั้นนะครับผมแต่ละคนไม่เท่ากัน นะครับได้ยังไงก็แล้วแต่นะครับในโชคชะตามันตกตำแหน่งที่ดี นะครับผม ร่ำรวยเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนา นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเข้าข้างท่านอยู่แล้ว นะครับดวงชะตาในบางช่วงในบั้นปลายหรือวัยกลางคน นะครับเมื่อถึงเวลานะครับผมอำนาจบารมีวาสนาท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จนะครับโดดเด่นเป็นอย่างมาก นะครับผมแต่ว่าท่านจะต้องคอยระแวดระวังแน่นอนครับใครบางคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา นะครับขอเหยียบย่ำในโชคชะตาท่านท่านก็จับให้อยู่ นะครับผมเอาให้อยู่นะครับและแวดระวังกับปัญหาต่างๆนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมและความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับทุกท่าน เชื่อสินะครับผมบารมีอยู่ที่ตัวท่าน นะครับผม นะครับใครบอกว่าท่านไม่มีบารมีหรอกท่านเป็นคนกระจอกอย่าไปเชื่อเขานะครับหมอซันบอกหนูว่าหนูมีบารมีหนูร่ำรวย ก็สร้างขึ้นมาสิครับนะครับท่านมีอยู่แล้วนะครับผมไม่มีผู้ใดที่จะเกิดเป็นมนุษย์แล้วไม่มีบารมีนะครับผมเรานะครับมีบารมีมาเกิดอยู่แล้วด้วยบุญกุศลวาสนาจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีด้วยตัวท่านเองจะเปลี่ยนอย่างมั่นคงแต่ว่าการเปลี่ยนอย่างมั่นคงนั้นเกิดขึ้นได้ยากเป็นอย่างมาก นะครับผมเพราะว่าสายลายมือกระบาดเส้นวิ่งมามันจบท่านต้องคิดเลย ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าหมานโชะเดียว นะครับใส่ทีเดียว 50,000 ใส่เข้าไปเลยดันเข้าไป นะครับสายเล่น ดันเข้าไปทีเดียวเอาให้มันรู้กันเลยนะผมจะได้รู้ว่า 50,000 จะเป็นของท่านหรือเป็นของเรา ครับผมมันเกิดขึ้นในโชคชะตาครับผมจะทำอะไรบางอย่างมันต้องกล้าได้กล้าเสียแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ท่านต้องระวัง มันน่ากลัวครับผมใส่เข้าไป นะครับมันออกท้ายขึ้นมาร้องไห้เลย ครับผมจัดแจงให้ดีครับผมเพราะฉะนั้นใส่เข้าไปตรงๆดันเข้าไป ครับผมมันมีสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับเปรียบดังโชคชะตานะบางทีมันไม่มีอะไรแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนั้นน่ากลัวมากนะผมการเสี่ยงทายหรือว่าอะไรน่ากลัวมากนะผมไม่มีอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับตั้งใจมุ่งมั่นนะครับผมปฏิบัติธรรมความดีนะครับอยู่ในศีลธรรมนะครับผมจะร่ำรวยด้วยตัวท่านเอง นะครับผมแต่ยังไงชะตาชีวิตเปรียบเหมือนในชะตาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน นะผมนะครับดวงชะตาเหมือนโดนบีบคั้นนะครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับด้านซ้าย3ดาบด้านขวา3ดาบนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมท่านสังเกตแล้วกัน นะครับสังเกตถึงดวงชะตาต้องคอยเป็นหมอดูให้ตัวเองครับคอยดูถึงเรื่องราวต่างๆว่าโชคชะตาของฉันกำณเวลานี้เป็นยังไงบ้าง นะครับณเวลานี้เป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องราวต่างๆของเราเกิดณเวลานี้เป็นยังไงบ้างก็ดู นะครับผมดูว่าเรื่องราวต่างๆณเวลานี้เป็นไงก็สังเกตอ๋อนะครับช่วงนี้เรากำลังเฮงอยู่ นะครับเฮงอยู่ก็รีบเร่งหมั่นทำความดีนะครับถวายสังฆทานทำบุญตักบาตรนะครับผมเร่งหมั่นทำความดีเข้าไปนะครับทำธุรกิจการงานตั้งใจนะครับตั้งจิตตั้งใจตรงไปตรงมานะครับตรงทำธุรกิจอย่ามีเล่ห์เหลี่ยมนะมันก็เป็นแบบเทาๆบ้างนะแต่ว่าเราก็ต้องตรงชัดเจนนะครับผมให้คนที่เขารักเราเป็นอย่างมากนะครับผมนะครับ หนุนนำดวงชะตานะครับดวงชะตาอาจจะมีการต่อรองแข่งแย่งนะครับผม ต่อรองแข่งแย่งนะครับ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องต่อรองแข่งแย่งแล้วค่อยประดิษฐ์ประดอย สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะครับท่านจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างแล้วเร็วๆนี้ขอทำนาย นะครับผมคลิปนี้คล้ายกับคลิปดูดวงส่วนตัวนิดหนึ่งนะครับผมเรื่องราวต่างๆนะครับมันต้องสู้นะ มันต้องฮึกเหิมนะครับผมแข่งแย่งชิงดีกับเรื่องราวต่างๆนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกล้าได้กล้าเสียกับเรื่องราวต่างๆในโชคชะตาของท่านนะครับจะมีใครบางคนเข้ามาหนุนนำดวงชะตา นะครับผมความประสบความสำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ดีจะเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านว่าจิตใจมั่นคงแค่ไหนนะครับอย่าจิตใจท้อแท้นะครับอ่อนแอเด็ดขาดเพราะว่าโชคชะตาของท่าน นะครับตกตำแหน่งความมั่นคง นะครับตกตำแหน่งความมั่นคงจิตใจห้าวหาญเด็ดเดี่ยวนะครับเอาจริงเอาจังนะครับผู้คนที่เยอะแยะมากมายเข้ามาประเดประดังเข้ามานะครับแล้วท่านก็อาจจะต้องแบบต้องพึ่งพาเขา นะครับพึ่งพา อำนาจบารมีพึ่งพาคุณงามความดีนะครับทำแต่สิ่งดีๆอยู่ในพรหมวิหารสี่เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอยู่แล้ว นะครับผมสายลายมือกาบาทดวงชะตานะครับผมนะครับตกตำแหน่งจะเรียกว่านารีอุปถัมภ์ก็ได้นะครับตกตำแหน่งนารีอุปถัมภ์นำเหรียญมาให้ นะครับสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตาอนุญาตกดแป๊บนึง นะครับสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมความสุขสมหวังนะครับผมในช่วงชะตาช่วงหนึ่งอาจจะถึงขั้นเขาเรียกว่าทุรนทุรายนอนไม่หลับ นะครับนอนไม่หลับกับปัญหาต่างๆที่เข้ามานะครับผมเพราะว่ามันทำให้เรา ผิดหวัง ทำให้เราคลาดเคลื่อน ทำให้เราไม่เข้าใจในสิ่งนั้น นะครับเราก็ปล่อยไปตามดวงชะตาแล้วกันครับถ้าไม่ต้องร้องไห้งองแงครับท่านปล่อยไปสบายๆนะครับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาก็เป็นไปตามนั้นนั่นแหละ นะผมเป็นไปตามนั้นนั่นแหละไม่ต้องไปเร่งรีบกับอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าในโชคชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาพลิกผัน เมื่อถึงเวลา เทวดาก็ฉุดไม่อยู่นะครับท่านจะได้อะไรบางอย่างมาง่ายๆนะครับรวยแล้วบอกหมอซันด้วยนะ <laughs> เพราะว่าในโชคชะตามันตกตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงเมื่อถึงเวลานะผมถ้าเชื่อว่าถึงเวลาเมื่อไหร่ในวัยกลางคนขอทำนายว่าเริ่มต้นเจ็บปวดรวดร้าวแสนทรมานคำพูดวาจาสิทธิ์ออกไปแล้วนะผมนะครับไม่ใช่ตัวหมอซันนะหมายถึงว่าตัวท่านนะผมวาจาสิทธิ์ออกไปแล้วพูดอะไรมันเป็นไปตามนั้น นะคำพูดท่านต้องระวังตั้งแต่วันแรกของท่านเลย นะผมท่านพูดอะไรท่านต้องตกลงคำพูดกับตัวเองก่อนข้าพเจ้าพูดออกไปแล้วมันจะเป็นไปตามนั้นอย่าท้าอย่าต่อรองนะครับอย่าเหยียดหยามศักดิ์ศรีของตัวเองนะผมเพราะว่าคำพูดของท่านดูถูกตัวเองท่านจะเป็นไปตามปากของท่าน นะผมท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเมื่อถึงเวลาถ้าท่านคอยประคับประคองมันก็จะดีไปตลอดชีวิตนะผมไม่มีคำว่ายากจนนะครับโลกระเหินเจอเรื่องราวต่างๆนะครับท่านอยู่ในกรอบด้วยสิอยู่ในกรอบนะครับผมจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงนะครับผมอย่างก้าวกระโดดแล้วมีครั้งหนึ่งเปลี่ยนแปลงแล้วท่านต้องเอาให้อยู่ นะครับอย่ามาหลอกเรานะครับอย่าได้ไหม นะครับอย่าได้ไหมอย่ามาหลอกฉันนะ ผมหลอกแล้วฉันน้ำตาจะร่วง นะผมนะครับเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีขอดูไปก่อน นะผม พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีและภาระหนักจะเข้ามานะครับครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้านะอาเข้ามาประเดประดังนะครับผมอย่ามาหลอกลวงฉันนะ ผมเรื่องราวต่างๆฉันช่วยเหลือเข้าไปเต็มที่แล้วแต่ว่า หมายถึงโชคชะตานะอย่ามาหลอกลวงฉันนะผมฉันจะได้ในสิ่งที่ฉันวาดฝันแล้วแต่ว่ามันได้ไม่ง่าย นะครับผมมันได้ไม่ง่ายได้ไม่ง่ายแล้วจะทำยังไงล่ะในเมื่อมีภาระท่านต้องทำให้ได้มากกว่าเดิมเป็น2เท่า นะครับผมสิ่งนี้มันบังเกิดขึ้นกับสายลายมือกบาทท่านต้องเหนื่อยเป็น2เท่า นะครับผมถ้าไม่เหนื่อยเป็น2เท่ามันไม่ใช่แล้วนะครับผมไม่ใช่กลุ่มของเราแล้วมันต้องเหนื่อยเป็น2เท่าเพราะว่าสิ่งต่างๆที่ท่านทำอยู่นั้นมันเป็นช่วงชะตาที่ทำได้แค่1ไม่ใช่2ครับผมก็คือว่าท่านทำได้แค่นี้ก็มีเท่าไหร่ก็สามารถที่ปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวแต่ไม่เหลือเก็บ ครับผมแต่ว่าพอถ้าท่านไปทำเป็น2เท่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ2เท่า3เท่า4เท่าไม่มีใครว่านะทำไปเลยครับผมเพราะว่าโชคชะตาของท่านท่านจะต้องบากบั่นเป็น2เท่าท่านถึงจะประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ว่าตำแหน่ง judgment ของท่านเนี่ย ตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเป็นโกลเด้น นะครับผมหมอซันตีความเลยว่าเป็นโกลเด้นนะครับโอกาสทองเข้ามาอยู่ที่ตัวท่านเจ้ากรรมนายเวรจะทำเรื่องร้ายๆ ท่านกลับมองเห็นสิ่งที่เขากระทำ นะครับเขาจะเหยียบย่ำในโชคชะตาของท่านแต่ข้าพเจ้าก็อยู่ได้และพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจนประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับ มันสามารถพลิกได้นะจ๊ะ นะผมเพียงแค่เรื่องในโชคชะตาเข้ามาหลอกลวงนะครับมาแก้ไขกับปัญหาในชะตาชีวิตนะครับฉันก็สามารถพลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งหัวเราะไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมอย่าไปงองแง นะผมเรื่องราวร้ายๆมาหนี้สินปัญหาต่างๆก็มารุมเร้าท่านนั่งไปเลย นั่งหัวเราะ <laughs> เป็นหนี้2 ล้านเอง <laughs> 10 กว่าล้านเอง <laughs> นั่งหัวเราะไปเพราะว่าอะไรบุญกุศลวาสนาท่านสร้างได้ท่านก็แก้ได้ ครับผมไม่ต้องไปจิตตกกับปัญหาต่างๆนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมีเอาไว้ให้เพื่อแก้ไขกับปัญหาต่างๆความสุขความเจริญสุขสมหวัง ดังใจหมายหมอท่านบอกแล้วไงว่าโชคชะตาของท่านอ่ะเป็นโชคชะตาที่อยู่ในขั้นเสี่ยงนะครับผมเหมือนกับการบุกนะครับผมต้องลงเงินนะครับต้องแก้ไขออกมาเกิดออกตรงกลางขึ้นมาร้องไห้เลยนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จต่อเมื่อท่านตั้งจิตตั้งใจมั่นนะครับผมอย่าไปเสี่ยงลดความเสี่ยงออกไปให้หมดนะครับผมลดความเสี่ยงออกไปให้หมดและความสุขสมหวังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านและไม่มีสิทธิ์เลือกในการท้อแท้ นะครับในโชคชะตาตกตำแหน่งนะครับผมอำนาจบารมีวาสนามันถืออำนาจเงินไว้ในมืออยู่แล้วนะท่านถือไม้เท้าถืออำนาจเงิน นะครับจัดแจงนะครับอย่าไปเคาะนะครับอย่าไปปัดเป่านะครับผมอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งสิ้นนะครับอยู่เฉยๆมีอำนาจอยู่ในมือ นะครับอำนาจบารมีเทพเทวดาฟ้าดินนะครับคอยตามติดนะครับหนุนนำดวงชะตาเรื่องความรักเก็บไว้ก่อนนะครับผมแต่เรื่องเงินทองสำคัญกว่านะครับท่านรับสิ่งไหนได้สิ่งนั้นมานะครับประหัตประหารเขาเรียกว่าของเก่าตามติดตัวท่านมานะครับประหัตประหาร กับศัตรูของท่านเก็บไว้ใช้ของท่านเองอย่าไปทำนายให้ใครอย่าไปเป็นหมอดูทายทักนะครับเก็บไว้ใช้ของท่านเองนะครับผมหมอท่านก็ไม่ยุ่งนะกับเรื่องของคนอื่นนะครับผมนอกจากรับค่าครูนะครับผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เก็บไว้ใช้ของท่านเองไว้ทำนายทายทักเรื่องบางเรื่องวิชาบางอย่างอย่าไปทำลายให้ใคร มันเป็นของเก่าของท่านจากอดีตชาติ นะครับผมไม่ให้ทำนายให้ใครเพราะอะไรเดี๋ยวมันจะเสื่อมเสื่อมแล้วมันจะมองไม่เห็นนะครับภาพที่ปรากฏเป็นทำนายหมอดูทำนายทายทักมันจะหายไป เสื่อมนะครับแรกๆก็มีนะหลังๆก็เสื่อมนะผมมันไม่เกิดมันเกิดขึ้นในโชคชะตาก็ควรที่จะต้องเก็บเอาไว้ใช้ นะครับมีเสื่อมนะครับมีเสื่อมนะครับต่อให้ท่านวันนี้เป็น sixth sense มองเห็นนู่นมองเห็นนี่นะครับวันอนาคตเสื่อมหายไปทำไมทำไม่ได้วะ นะครับผมมันเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นเราแวดระวังกับปัญหาต่างๆในช่วงชะตาจะมีช่วงชะตาแห่งความสุขสุขสมหวังดังใจหมายนะครับผมรอดู นะจ๊ะ รอดูนะผมมาแน่ๆนะผมมันต้องมีช่วงหนึ่งนั่นแหละ มันจะไม่มีความสุขกับเขาเลยหรือไงนะครับแต่ว่าขอทำนายว่าความสุขระวังมันจะหายไปเพราะว่ามันชอบหลอกลวงเรา นะผมอย่าได้ไหมนะครับผมอย่าได้ไหมนะครับ43ออก44อย่าได้ไหม เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะผมแต่โชคลาภครั้งใหญ่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับโชคลาภบางครั้งใหญ่บังเกิดขึ้นหนึ่งเหรียญให้ทำนายว่ายังไง นะครับผมหนึ่งเหรียญรางวัลที่หนึ่ง นะครับผมมรดกเงินก้อนโตจะหล่นลงมาทับท่าน400กว่าล้านที่ดิน นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองผสมเด็จนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะไม่ต้องไปทำมาหากินแล้ว นะครับนั่งนับเงินอยู่บ้านนะผมช่างมีความสุขอะไรกันนะแสงสว่างจะส่องมาสู่ตัวท่าน นะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับแสงสว่างจะส่องมานะครับในโชคชะตาจะมีใครบางคนคอยประจบประแจงเรียกแข้งเรียขา ท่านทำได้ <laughs> มันอินครับผม มันมีใครบางคนประจบประแจงเลียข้างเลียขา นะครับผมจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านต้องสังเกตให้ดีว่าท่านอยู่ในช่วงชะตาไหน นะครับแต่ละคนช่วงชะตาไม่เท่ากันจะให้ทำนายเหมือนกันทุกคนคงเป็นไปไม่ได้นะครับผมแต่ช่วงชะตาของแต่ละคนนะครับอยู่ในเกณฑ์ตกต่ำ นะครับท่านต้องรีบฟื้นเลยนะไม่ใช่ช่วงดวงชะตาของท่านแต่ถ้าช่วงชะตาของท่านกำลังมีใครบางคนเลียแข้งเลียขาอยู่ นะครับบุญกุศลวาสนาท่านกำลังนะครับมีความสุขแช่มชื่นราบรื่นนะครับผมถ้าช่วงชะตาของท่านเจอปัญหากำลังจะต้องแก้ไขท่านก็รีบแก้ไขครับ นะครับไม่มีอะไรมากครับเรื่องราวเหล่านี้ชีวิตก็มีแค่นี้ นะครับเกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิดมีอยู่แค่นี้แหละนะครับผมเพราะฉะนั้นดูว่าช่วงชะตาของท่านอยู่ในช่วงไหน ช่วงไหนก็ช่วงนั้นนั่นแหละนะครับช่วงมีความสุขกับความรักก็ใช้ความสุขกับความรักไป นะครับผมอย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะครับผมนะครับจะรีบไปไหนนะจะรีบแก่แล้วหรอ นะครับบางคนกลัวไม่ได้แต่งงาน นะครับผมกลัวไม่ได้แต่งงาน ขอรีบขอเธอแต่งงาน กลัวเขาจะมีใหม่หรือเปล่า โอ้ยถ้าเขาเป็นของท่านเขาไม่ไปไหนหรอก นะท่านไม่ต้องไปมัดผูกมัดอะไรมากแต่เขาเป็นของท่านท่านวิ่งหนีเขายังวิ่งตามเลยนี่คือสายลายมือกระบาดมันเสน่ห์แรง <laughs> ผมมันเสน่ห์แรงนะผมก็สังเกตท่านเอาเองแล้วกันว่าท่านเสน่ห์แรงหรือเปล่า ครับท่านเสน่ห์แรงเป็นอย่างมากนะครับไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาคนเอ็นดูนะครับถ้าไปไหนมีแต่คนเกลียดท่านต้องคิดดูแล้วว่ามีอะไรเงามืด ไปไหนนั้นมีแต่คนเกลียด นะครับมันแรงกีดกั้น แรงอาถรรพ์มันมีจริงๆนะเงามืด นะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะผมแต่ว่ามันสิ่งเหล่านี้มันถ้ามีเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางนะบางทีนะใส่แล้วปุ๊บคนเกลียดเหลือเกิน เป็นอะไรก็ถอดออกไม่จะคนรักนะผมจัดแจงให้ดีนะครับเลือกให้ถูกอัน นะผมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาเราแวดระวังในโชคชะตามีคนคอยประจบประแจงสุขสมสมหวังดังใจหมายแล้วและเงินทองก็เหมือนกับพญาเหยี่ยว นะครับบินเข้ามาเกาะ นะครับบินเข้ามาเกาะและเงินทองก็เรียงเข้ามาเป็นตับๆนะครับท่านจะเด็ดดมเด็ดมาใช้มันมีเข้ามาตลอดเขาเรียกว่ามีเงินไม่ขาดมือสายลายมือกระบาดของเรา นะครับผมมีเงินไม่ขาดมือ นะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองมีเงินไม่ขาดมือนะครับผมแล้วอย่างนี้งองแงไปเพื่อ นะครับผมแต่ระวังอย่างเดียว รวยไม่สุดเพราะว่าท่านต้องสู้ด้วยตัวท่านเองนะตรงนี้มันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง นะครับอุปสรรคอย่างหนึ่งที่คอยกีดกั้น นะครับในโชคชะตาท่านระแวดระวังเอาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีด้านนี้ไปด้านมืดนิดนึง นะผมมีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเราคิดร้ายกับตัวนั้นระแวดระวังเดินหนีครับทำอะไรไม่ได้ สู้ไปก็เท่านั้นยิ่งสู้ยิ่งถูก เขาเรียกถูกจริตเขา ถูกล็อกเขา อย่างนี้สู้ไหมอ่ะ ไม่สู้นะผมสายเราไม่ได้สู้นะผมถ้าสายแข็งไม่ใช่นะไม่ใช่สายหมอซันนะ ผมสายเราไม่สู้เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์เรื่อง ท่านจะโกรธโมโหอาฆาตแค้นพยาบาท จะเบ่งพลังออกมา ฉันจะทนไม่ไหวแล้วเว้ยนะผมไปประหัตประหารกับมัน ไม่ใช่ครับท่านจะแพ้ทันที ทำไมโชคชะตาถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงทำกับฉันได้นะครับผมโชคชะตามันเป็นแบบนี้หรือไงยังไง ครับผมฉันไปทำอะไรเองครับผม มันโดนอย่างนี้แหละนะครับผมสายลายมือกระบาด <laughs> มันท่านไม่ทำมัน ท่านจะหนีมันให้ตายมันก็ยังตามท่านนะครับผมไม่ใช่เรื่องด้วยไม่ใช่เรื่องของท่านไม่ใช่กรรมของท่านด้วยนะครับท่านบางคนบอกเป็นกรรมเก่าในอดีตชาติไม่ใช่กรรมท่านครับ แต่ว่าโชคชะตามันฟ้องว่ามันจะมีคนมาคอยเหยียบย่ำท่านต้องหนีไปให้สุดไกลสุดขอบฟ้า นะครับหนีไปให้ไกลสุดเลยไปขั้วโลกเหนือเลยไปรัสเซียไปอเมริกาไปให้สุดสุดฟ้าเลยนะผมหนีไปให้ไกล นะผมไม่งั้นมันจะตามเหยียดหยามดูถูกหรือว่ากลั่นแกล้งในโชคชะตานะครับบางทีไม่ได้ทำอะไรละคอยตามแช่ง นะผมแช่งส่งผลนะบอกไว้ก่อนนะครับผมแต่ว่าก็มีวิธีแก้นะผมมีวิธีแก้เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเหรียญครูบา คำกองครูบากองคำเอ้ยไม่ใช่กองคำครูบากองคำนะครับครูบากองคำ แก้คำสาปแช่งของพ่อแม่นะครับผมเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับไม่เคยพิสูจน์นะครับก็ถืออยู่เนี่ย นะครับผมก็ถืออยู่มีอยู่มอไซค์ก็มีครับผมนะครับครูบากองคำเขาก็เชื่อว่าแก้คำสาปอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับผมแก้คำสาปแช่ง นะครับผมท่านลองไป search หาดูนะครับผมใน Google ก็มีมั้ง นะครับผมหาดูนะครับแก้คำสาปแช่งเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราหนีอย่างเดียว นะครับหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้า หนีไปแอบไปมีความสุขคนเดียวแล้วสิ่งเหล่านี้ท่านต้องทำอะไรเงียบๆเวลามีความสุขต้องแอบกินคนเดียว ไม่งั้นโดนเพื่อนแย่งกินนะ ผมถ้าสมัยก่อนก็กินข้าวคนกินไอติมอยู่เสร็จนะแล้วกินก๋วยเตี๋ยวอยู่โดนหนีบลูกชิ้นหมดนะเพราะฉะนั้นท่านนั่งกินคนเดียว ก็คือว่าแอบเสวยสุขของท่านคนเดียวมีความสุขของท่านคนเดียวนะครับหนีไปไกลสุดขอบฟ้าไปเที่ยวฮาโล sweetheart กับแฟนของท่าน หรือว่าจะทำอะไรให้สิ่งที่ท่านรักอะนะครับ สิ่งไหนที่ท่านรักนั้นก็ทำเลยนะไปเต็มที่ไปให้สุดขอบฟ้านะผมสิ่งนั้นท่านจะได้สมหวังดังใจหมาย ประสบความสำเร็จราบรื่น เป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าต้องหนีกับคนประเภทเจ้ากรรมนายเวร judgment นะผม golden ด้วยนะครับ ตกตำแหน่ง golden ด้วยนะครับ โอกาสทองเข้ามาแล้วนะผมได้ดีด้วยนะครับผมแต่ว่าได้ดี ท่านก็ต้องเพ่นเอาไป มันเป็นอย่างเงี้ยทำไมชะตาชีวิตมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะผมถ้าไม่ตกตำแหน่ง golden มันไม่ได้นะผมท่านต้องรับในสิ่งที่ท่านจะได้นะอย่าปฏิเสธ อย่าปากดีเอาง่ายๆอย่าปากดีฉันไม่เอาฉันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เว้ย <laughs> ยิ่งใหญ่เว้ย ยิ่งใหญ่งั้นก็เองก็กระจอกเข้าไป เองก็โดนก็ถมน้ำลายลงไป <laughs> นะครับผมยิ่งใหญ่ไม่ได้นะครับผมดวงชะตาเหมือนกับมันเป็นบทพิสูจน์บททดลองนะครับผมมันบททดลองไอเนี่ยมันต้องโดนทดลองลองดี ลองให้มันรวยวันเดียวดูซิพรุ่งนี้เองจนครับผมมันเป็นสายของเราครับผมรวยวันหนึ่งพรุ่งนี้เองจนครับผมดวงชะตาอยู่ในช่วงที่กอบโกยร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองคนอื่นเขารวย เราก็รวยตามด้วยนะแต่เรารวยทีหลัง โดดเด่นเป็นอย่างมากแป๊บเดียวโดนคนเลียนแบบทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดอะไรขึ้นในโชคชะตาครับผมเพราะฉะนั้นต้องหนีไปให้ไกลนะครับผมหนีไปให้ไกล อย่าให้ใครมาแตะต้อง อย่าให้รู้ปิดโปรไฟล์ให้หมดนะครับผมเฟซเหลืองแดงปิดให้หมดครับผมปิดให้หมดมันเกิดอะไรขึ้นในโชคชะตา แต่ว่าขึ้นแต่ละดวงด้วยนะ บางคนก็เป็นดวงตกมหาเสน่ห์ทำอะไรก็แช่มชื่น แต่ว่ายังไงก็ต้องซ่อนเร้นลึกลับ ซ่อนเงื่อนนะครับ สังเกตดวงท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่าถ้าท่านเป็นอย่างนี้ จับมือ <laughs> จับมือกลุ่มของเราแท็กมืออย่างนี้รวมมือกัน เย่ <laughs> หนักแล้วหมอซัน เมื่อวานดูวอลเลย์บอล หนักแล้วครับผมเฮ้ยทำยังไงล่ะในเมื่อดวงเป็นอย่างนี้ก็หนีไปให้ไกลครับ ไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลนะครับฉันจะลอย ฉันจะบินบิน <laughs> นั้นเพลงโบราณนะครับฉันจะบินไปให้สุดขอบฟ้าไกล ฉันจะไปรอเธออยู่บนทางช้างเผือกโอ้ฉันรอเธออยู่งั้นเดี๋ยวเธอตามฉันไปนะเพราะว่าดวงชะตาคู่รักมันไม่เท่ากันนะผมดวงของเราด้วยบุญกุศลวาสนาถ้าท่านบินนะไปไกลสุดขอบฟ้าเลย บอกได้เลย ท่านจะเป็นที่หนึ่งนะผมแต่ว่าถ้าคู่รักของท่านอ่ะเขาบารมีไม่เท่าท่าน ท่านอย่าไปเหยียบย่ำนะ บาปนะ ท่านไปไกลแล้วท่านก็ค่อยๆส่งเงินกลับมา <laughs> อย่าเอาวีซ่าให้เขา <laughs> มาที่รักมาตามฉันมานะ ตามฉันมาฉันมีบารมีแต่เธอใจเย็นๆเดี๋ยวฉันส่งบุญมาให้ แล้วเธอรับแล้วเธอก็ไปกับฉัน นะไปกับฉันแล้วฉันก็ใช้บารมีนะครับมีดพระขรรค์หลวงปู่ศรีวัดกลางบางคกครับปาดประหารศัตรูเขาควายเผือกครับผมโดนฟ้าผ่าเปี้ยงยังไม่ต้องยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะถึงเอามาทำมีดดาบอาถรรพ์ได้ ครับผมปาดประหารอย่ามึงยังไม่จบ นะครับมีดอาถรรพ์หลวงปู่ศรีวัดกลางบางคก นะครับผม ต้องจริงๆต้องหลวงพ่อโศกนะครับผมตอนมีหลวงพ่อโศกมีคนขอเช่าไปแล้ว ผมมีคนขอไปแล้วให้ไปแล้ว ครับผม แต่หลวงปู่ศรี วิชาท่านลูกศิษย์ไม่ไอ้นี่อยู่แล้วลูกศิษย์ก็เก่งเหมือนอาจารย์ นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมต้องไปให้ไกลนะครับในเมื่อแต่ว่าถ้าไปแล้วบอกได้เลยว่า ความเหงาความเปล่าเปลี่ยวความเดียวดายจะเกิดขึ้นเพราะว่าดวงมันสูง นะครับผมอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดนะครับตกตำแหน่งอะไรการตัดสินใจ นะครับผม การตัดสินใจแต่ว่าการตัดสินใจในครั้งนี้จะเป็นการตัดสินใจณเวลานั้น นะเพราะท่านต้องไปคิดกันถึงเวลานั้นนะครับผม นะครับเรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีสิทธิ์ถอยหลัง นะครับไม่มีสิทธิ์ถอยหลังท่านไปไกลถึงต่างแดนแล้วท่านไปไกลถึงเข้ามากรุงเทพแล้วเข้ามาไปต่างจังหวัดก็ได้นะ โยกย้ายถิ่นฐานนั่นเอง นะครับผมมันเป็นดวงชะตาที่ต้องโยกย้ายถิ่นฐานในโชคชะตาใครเป็นแบบนี้บ้างนะครับผมแรกเริ่มมาจากชายแดนวิ่งมาเข้ามากรุงเทพ นะครับผมนี่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาสายลายมือกากบาท แต่ว่าไม่ทุกคน นะครับแต่ไม่ทุกคนการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเป็นเรื่องปกติของท่านเลยเพราะฉะนั้น นะครับถ้าท่านไม่สู้ท่านจะไม่เห็นภาพนี้ภาพบุญกุศลวาสนา นะครับตกตำแหน่งบุญ3เหรียญ นะครับผมเพราะฉะนั้น3เหรียญจะบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่านท่านจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ได้สิ่งไหนมา กอดมันเอาไว้ให้แน่นที่สุด นะครับคนรักของท่านจำวันแรกเอาไว้นะครับวันแรกที่เราเข้าไปจีบเขา นะครับ วันแรกที่เราเข้าไปจีบเขาวันหลังๆนะครับผมเขาจะไม่สวยเหมือนเดิมเลยว่าอะไรก็แล้วตามนะครับแน่นอนคนเรามันอยู่ด้วยกันนะแต่ว่าความผูกพันมันเปลี่ยนกันไปแล้ว นะความรักมันไม่เหมือนกันแล้วเริ่มต้นด้วยรักด้วยเสน่หารัก puppy love แต่รักที่อยู่กันยืดยาวนะครับยิ่งใหญ่กว่านั้น นะผมแช่มชื่นประสมเร็จสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับนะผมแช่มชื่นนะครับ สวัสดีครับ